รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราว วาไรตี้
ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม ซึ่งมีความหลากหลายทางชีวภาพ ส่งผลให้มีเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรปีละหลายล้านตัน ซึ่งมีการกำจัดวัสดุเหลือใช้จากการเกษตร โดยวิธีที่ง่ายสะดวกรวดเร็ว และประหยัดค่าใช้จ่าย ซึ่งเกษตรกรนิยมคือการเผา ถึงแม้วัสดุเหลือใช้เหล่านี้สามารถนำกลับมาผลิตเป็นปุ๋ยหมักได้ แต่เกษตรกรบางส่วน เห็นว่าการผลิตปุ๋ยหมัก หรือนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรไปใช้ มีกระบวนการที่ยุ่งยากใช้เวลานานไม่สะดวกในการใช้ ส่งผลให้วัสดุเหลือใช้เหล่านี้ถูกกำจัดหรือปล่อยทิ้งทำให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในชุมชน
กรมพัฒนาที่ดินโดยสถานีพัฒนาที่ดินมหาสารคาม สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต ห้า ได้ร่วมสนับสนุนองค์ความรู้ด้านการผลิตปุ๋ยหมักจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร และวัสดุอินทรีย์อื่นๆในชุมชน ด้วยสารเร่งพอดอ เพื่อนำวัสดุเหล่านั้นกลับมาใช้ปรับปรุงบำรุงดิน ลดการใช้ปุ๋ยเคมี โดยในปัจจุบันเกษตรกรบ้านหนองยางได้รวมกลุ่มนำวัสดุในชุมชน มาผลิตปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และช่วยกำจัดขยะอินทรีย์ในชุมชน
จุดเริ่มต้นของโครงการจุดตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเป็นดินทรายแห้งแล้งไม่มีอะไรเลยนะก็เริ่มต้นคือมีการเอาตัวอย่างดินไปวิเคราะห์นะครับว่าดินมันเป็นยังไงต้องการอะไรขาดอะไรพอเรารู้ว่าดินตรงนี้มันต้องการอะไรโอเคเราก็มาทำร่วมกันทางสถานีพัฒนาที่ดินได้เข้าให้ความรู้เกษตรกรเช่นก็ทำปุ๋ยหมักน้ำหมักพอดสองต่างๆปลูกแฝกปอเทืองกากน้ำตาลพวกนี้นะครับเราจะสอนให้เขาใช้สิ่งที่มีอยู่รอบตัวมาทำการเกษตรได้นะครับวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นรู้จักนำวัสดุที่เหลือใช้จากการเกษตรต่างๆมาใช้เพื่อปรับปรุงบำรุงดินโดยเฉพาะเรื่องของการรักษาสภาพแวดล้อมให้ดีขึ้นหลังจากที่เราได้มาดำเนินการตรงนี้แล้วนะครับเกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไหมอันนี้ตอบได้ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าดีขึ้นอย่างมากเลยครับจากที่เคยทำไร่ทำนาอย่างเดียวนะครับแต่ว่าณวันนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีนำนวัตกรรมใหม่มาดำเนินการตอนนี้ก็มีหลากหลายอาชีพเห็นไหมครับตอนนี้มีการทำปุ๋ยหมักน้ำหมักต่างๆลดต้นทุนลงแบบจากที่เคยลงทุนไร่ละพันเหลือห้าร้อยแต่ขายได้พันอันนี้คือเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ชัดเจนเลยนะครับว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตชีวิตเกษตรกรดีขึ้นครับ
นายบรรจงแสนยมูล หมอดินอาสาดีเด่น กรมพัฒนาที่ดิน คว้ารางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาการพัฒนาที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือเป็นแบบอย่างในการนำแนวทางที่ได้รับจากการฝึกอบรม สู่การปฏิบัติเพื่อการพัฒนาที่ดินของตนเอง โดยการอนุรักษ์ พัฒนา ดูแลดินและที่ดินทางการเกษตร และความสำเร็จที่โดดเด่นในการปรับปรุงบำรุงดิน แก้ไขปัญหาเรื่องดินทราย นอกจากนี้ยังสามารถนำความรู้ที่ถูกต้องตามหลักวิชาการของกรมพัฒนาที่ดิน มาถ่ายทอดความรู้และเป็นแบบอย่างให้แก่เกษตรกรทั่วไป และชุมชนสร้างรายได้ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ที่ดินตรงนี้นะครับแต่ก่อนดินเสื่อมคุณภาพก็ดินเสื่อมคุณภาพเวลาที่เราจะปลูกอะไรก็ไม่ค่อยงามผลผลิตก็ตกต่ำนะครับทำให้พี่น้องนะครับเกิดความทุกข์พอเรารู้ว่านะครับสภาพดินของเราแย่นะครับเราก็พยายามที่จะหาหน่วยงานเข้ามาช่วยสนับสนุนทางเจ้าหน้าที่จากสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดมหาสารคามและก็สำนักงานพัฒนาที่ดินเขตห้านะครับท่านก็ลงพื้นที่มาให้คำแนะนำอบรมให้ความรู้กับเกษตรกรในเรื่องของสภาพดินการปรับปรุงแก้ไขจากนั้นพออบรมเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็ฝึกการฝึกทำน้ำหมักทำแบบไหนอ่าหอยเชอรี่อย่างเงี้ยที่มันมีอยู่ในพื้นที่เยอะๆแทนที่เราจะทิ้งไปใช่ไหมครับพอได้รับองค์ความรู้ปั๊บเจ้าหน้าที่มาสอนวิธีการนำมาใช้ใช้ประโยชน์ก็เกิดองค์ความรู้จากนั้นในเรื่องของการปรับปรุงดินนะครับก็มีอย่างพืชสดนะครับการปลูกปอเทืองท่านก็สนับสนุนปอเทืองเข้ามาอ่าอย่างน้ำหมักเนี่ยท่านก็สนับสนุนพวกกากน้ำตาลสารเร่งพอดอแล้วก็ถังน้ำหมักให้กับกลุ่มพวกเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรารับองค์ความรู้จากเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยเราต้องมีการรวมตัวเราต้องผลิตปุ๋ยใช้เองคือเราพยายามมองหาวัตถุดิบที่มีอยู่ในพื้นที่ของเรานะครับที่ไม่ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์สามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้มีอะไรมั่งไม้ไผ่เรามีสวนไผ่เรามีไม้ไผ่เพราะฉะนั้นไม้ไผ่แห้งตรงนี้เอามาเผาเป็นถ่านไบโอชาช่วยในการเก็บจุลินทรีย์ช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้กับดินอีกซีกหนึ่งของแม่น้ำชีคือมีอาชีพในเรื่องของการแกะหัวหอยไปขายก็ทิ้งเปลือกหอยไปครับทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมก็นำเอาเปลือกหอยตรงนั้นนะครับมาตากให้แห้งแล้วก็เข้าเครื่องบดเพื่อเป็นส่วนผสมของปุ๋ยในการเพิ่มธาตุแคลเซียมด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เลยจัดกิจกรรมให้มีการรวมตัวกันเพื่อที่จะผลิตตรงนี้ระยะหลังคือพอรวมตัวขึ้นมาเสร็จเรามองเห็นโอกาสก็เลยทำเป็นเพื่อจำหน่ายด้วยภายในชุมชนของเราครับหลังจากที่เราทำตรงนี้นะครับสิ่งที่เราเห็นได้ชัดมากเลยก็คือว่าต้นทุนในการผลิตขบวนการผลิตมันลดลงคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นเขามีรายรับเข้ามาเป็นรายรับรายวันนะครับทำให้เขามีเงินเก็บเหลือออมก็ทำให้ชีวิตของเรานะครับมีความมั่นคงยั่งยืนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ
กรมพัฒนาที่ดินได้ยกระดับบ้านของเกษตรกรหมอดินอาสาดีเด่น นายบรรจงแสนยมูล เป็นต้นแบบของการพัฒนาที่ดินอย่างมีประสิทธิภาพ และได้จัดตั้งศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดิน เพื่อสนับสนุนการพัฒนาที่ดิน เพื่อให้เป็นแหล่งศึกษาดูงานสำหรับเกษตรกรและบุคคลทั่วไป เป็นการต่อยอดองค์ความรู้ด้านเกษตร ให้แก่เกษตรกรในชุมชนนำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์และเห็นผลจริง
สถานีพัฒนาที่ดินมหาสารคาม และกลุ่มวิชาสำนักพัฒนาที่ดินเขตห้าได้มีส่วนร่วมสนับสนุนองค์ความรู้และสารเร่งพอดอส่งเสริมให้เกษตรกรนำวัสดุในชุมชนมาเพิ่มมูลค่าและสร้างการหมุนเวียนนำทรัพยากรที่มีอยู่แล้วมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดตามแนวคิด Zero Waste เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาอย่างยั่งยืน